คุณเฮ้ยเขาบอกว่าไม่สะดวกแล้วครับสจอไลฟ์เกิน
โอเค
อ้าว
เวลาอ่ะไลฟ์เกินเวลายาวเลยฮ่า
โอเค เห็นยัง
อ่าเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
แนะนำตัวเลยครับผม
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ขอ
ครับ
ขอเสียบปลั๊กก่อนแป๊บหนึ่ง
ได้ได้ได้มา
ขอแป๊บ แป๊บหนึ่งคือนาทีครึ่งนะครับ
ได้ครับจับเวลาครับหนึ่งสอง
สาม หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคหมดเวลาครับ
สาม ห้า หก
เฮ้ย
เจ็ด
มาแล้ว
อะไรหรอ
อ๋ออันนี้นี่ นี่คุณเร็วกว่านาทีครึ่งนั้นเนี่ยครับเนี่ยคุณไม่รักษาคำพูด
เออ
อะไรกันครับเนี่ย
มามามา
อ่ะแนะนำตัว
แนะนำตัวให้หน่อยครับแนะนำตัวให้ทุกคนรู้จักกันหน่อย
ชื่อนนท์นะครับคามิก็ตามรูปฮะ
อ่า
คามิก็ของ
คา
อ่า
สามีเป็น
มิพาขวัญ
เกง
เป็นครูปิ่มนะครับใครที่ไม่เห็นเมื่อกี้นะครับ
นี่ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นลูกครูปิ่มนะครับผม
ไม่ใช่เขาบอกอยู่พาขวัญ
ขวานจี
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครูปิ๋ม
โอ้ ยโอ้ย
พาขวัญพาขวัญพาขวัญโทษทีโทษทีโทษที
มา คามิพาขวัญนะครับผมอ่า มีว่าไหม อย่าบอกนะ
วาร์ปก็ โอ้
เอาอันไหน ไอ จี Facebook เลือกมา <laughs> อันนึงสักอันนึง
ไอจีเฟซบุ๊กอ่าแป๊บหนึ่งนะขอเข้าโทรศัพท์แป๊บหนึ่ง โทรศัพท์แป๊บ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 
เอาจริงฉันจำชื่อไอจีตัวฉันเองไม่ได้เลย
เอา
ลุงไง
ลุง
ได้แต่แต่มันแต่มันจำยากลุงมันจำยากนิดนึง
ลุงไง
อ่าฮะ
แป๊บหนึ่งนะลุงแป๊บหนึ่งนะ
อ่า เดี๋ยว ไอ จี เหรอเอา ไอ จี ใช่ไหมโอเค
ใช่ก่อน
อันนึงนะ
เห็นกันปะ
ดูวาร์ปฟรึบ อ่านี่ขึ้นให้แล้วนะฮะในไลฟ์นะผม นี่ฮะ I am นนทกร
อ่าคุณดนนั่นเองนะจ๊ะ
I slash
มันคือตัวแอลไม่ใช่ตัวไอ
ตัว I ใหญ่
พอ
slash แล้วก็นนทกรนั่นเองนี่นี่ตามชื่อเลยนะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโอ้โหภาคขวานตึมเลยมีวิวบ้างนะครับผม อ่า
มีวิวอย่าคิดจะบดน้องฉัน บอกแค่นี้อย่าคิดจะบดน้องฉันไม่งั้นฉันฟ้องน้องฉันแน่
ไม่ทันแล้วมั้ง
ใครบด ใครบดโอ้โห
ไม่ทันแล้วมั้ง
ปาดเหงื่อ
ไม่ทันแล้วมั้งวันนี้
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วพี่บอกแค่นี้ไม่ทันแล้ว
อ่าแต่ส่วนใหญ่ก็คือเป็นเอ่อเอ่อ member นะครับผมโพสเกี่ยวกับ member นะแต่ส่วนใหญ่ก็เป็นพาขวัญเห็นพาขวัญหลักๆเลยนะฮะ
อ่า
อ่ามีวิวด้วยแล้วก็มีวิวบางคลิปเนี่ยก็คือแท็กมาหาผม นั่นเองนะฮะ
ก็ตามนั้นแหละ
โอเคนี่นี่นี่ชื่อชื่อตามนี้ครับผมไปกดติดตามกันได้นะฮะ อ่า
ครับ
นี่เลยนะครับ มา เข้าสู่เกมของเรานะฮะ พี่นนท์มั่นใจแค่ไหนว่าจะตอบได้ครับ
มั่นใจไหมนนท์
มันเอาตรงๆวะห้าสิบห้าสิบอะ
อ่า อ่าสิบสิบ
เก้าสิบเก้าสิบ ห้าสิบห้าสิบ
อ่า
ให้เขามาเป็นกลางมาเป็นกลางจะได้แบบว่าไม่เวลาแบบ
ดูรูปก่อนดูรูปก่อน ไม่ใช่เหมือนใครบางคนร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ตอบผิด
อ่ะมาดูรูปของ
ไม่ใช่มั้งเฮ้ย
<laughs> มา พร้อมไหมฮะพี่นนท์
โอ้โห ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมจังหวะเนี้ย
อ่า
อ่ะ มาดูตาคู่นี้ครับ
ตาคู่นี้นะฮะมาเลย โอ้โห โอ้โห คือลุงไนท์รู้แน่ๆบอกเลย
โอ้ตายแล้ว
number one number one จ๋าเลยบอกแค่
ตายแล้วทำไมอันเนี้ยอย่างที่บอกไอ้ง่ายๆแบบนี้ทำไมมันไม่มาถึงฉัน
อ่า อ่าอ่าอ่าเอาเอาเป็นว่าเอาเป็นว่า
ก่อนตอบก่อนตอบ
ไม่
ไว้อะไรให้กับลุงไนท์ครับ
ใช่นะมันใช่ไม่ไม่ใช่คนนี้นะ
เออ บอกเลยว่า
ยิ้มไปยิ้มไปก็แล้วว่า อืม มันไม่รู้จะตอบยังไงอ่ะนะแกนะ
โอ้โห ใช่ใช่ อ่ะ
มัน
คำถาม คิดว่าเขาเป็นรุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามหรือเป็นซีเกมครับ
คือ
สาม
แหมไม่ตอบเลยไรอย่างเงี้ย
รุ่นสาม อ่า
ใช่
มั่นใจไหมมั่นใจไหมคำกับ
อืม
คนคนนี้
อ่ะ
ใช่ไหม
โดนน้องพูดขนาดในเคยโดนโดนน้องพูดในไลฟ์อ่ะ
อ่า
จะไม่โดนได้ไงวะ โอ้ ว้าว
มั่นใจขนาดนี้คำตอบนี้
ถามจริง
ก็คือ
ตอบว่า
โมเน่ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท รุ่นที่สาม
โมเน่เอาละ
โมเน่
นี่ให้ดูแฟ้มเลย
มาแล้ว
อ่า
ดูแฟ้มเลย
เอ
โอ้โห
อโชว์แป๊บหนึ่งสเต็ป
คนนี้เลยคนนี้เลยไม่มีทางตอบผิดถ้าผิดไปจับมือเลยอ่ะเป็นไปจับมือ
อ่า
อ่ะ
เอาดิ
ถ้าถูกไปจับมือไหม
เอาดิผิดไปจับมือ
เฮ้ยทำทำทำยังไงทำยังไงให้ผิดให้ให้ทีได้ไหมจะเอาจะลากไปจับมือ
อ้าว ถ้าผิดผมไปแน่ลุงถ้าไม่ผิด
ไม่ผิดก็ต้องไปเหมือนกันไป
ลุง
ไม่ผิดก็ต้องไป
เล่นกับน้อง
ถ้าผมไปอีกแล้วผมไปอีกแล้วผมผมต้องไปแบบ
ไปเล่นกับน้อง
ไป ถูกก็ไปผิดก็ไปอ่ะ
ยังไงยังไงอะลุงผมต้องไป
มาถึง
แบบว่า
อันนี้น่ารักอ่ะ
ผมต้องแบบ
แป๊บนะ
ไปแนะนำตัวให้น้องรู้อะว่าผม
อ่า
เออ
คือคนนี้ผมชื่อนนท์ชื่อเหมือนครูเอ้ย
แป๊บนะมาถึงมาถึงจุดจุดที่เอ่อเขาพิธีกรบังคับคนดูแล้วนะครับผม <laughs> ผิดหรือถูกก็ต้องไปฮะ <laughs> นะฮะ คำตอบคือโมเน่ใช่ไหมฮะ
โอ้ยมาก
ยังยืนยืนยันคำยืนยันคำตอบไหมว่าเป็นโมเน่
และดี ยืนยันคำตอบใช่ไหมก็เป็นโมเน่
โอ้คนในช่องแชทนี่คือแบบพร้อมเพรียงใจมากพร้อมกันมาก
อ่ะ
ก็ครับแบต
มาใจไม่
อ่
โทรศัพท์ผมจะหมด
มี
าอ่าโชว์รูปให้ดูเลย
นะ
อ่า
โอเค
อ่า
ยืนยันคำตอบ
มั่นใจนะ
พี่การ
นี่ลูกตานี่คือแบบว่าก๊อปก๊อปปี้เพสอะไร
ยืนยัน
กับพี่เดช พี่การคำตอบนี้เป็นคำตอบที่
บอกเลยว่ารูปนี้จำได้อันนี้จำได้อันนี้จำได้อันนี้จำได้รูปนี้จำได้
อ่า
ตอบนะครับ คำตอบนะครับ
โมเน่ในตู้ปลาในตู้ปลาต้องเป็นในตู้ปลาแน่ๆ
อ่าคำตอบ
อ่า
คำตอบนะครับ คำตอบนะครับ
ผมนี่ผมแบบ ไม่รู้จะเอาหน้าไปที่ไหนนะ
นะ ปิดที่ไม่รู้จะยังไง
ถูกต้องนะครับ
เย
โอ้โห
้ ดูความน่ารักของน้องดูความน่ารักของน้อง
เย่เย่เย่
โอ้โหสุดยอดนะครับผม
คำตอบคือโมเน่นะ
อันนี้ถือว่าโชคดีมากที่แบบว่าได้เปิดมาแล้วได้รูปง่ายมากอ่ะจริงใครก็ใครก็ต้องทายได้แล้ววันเนี้ย
จริงนะฮะ
เออ
ไปดูรูปกันเลยไหมไปดูรูปไปดูรูปกันเลยไหม
เออ มารูปเต็มๆเลย
ใช่
โอ้โห
นี่โหนี่ตั้งแต่สมัยน้องยังใช้ ทวินเทลเดินก็แก๊กแก๊ก
ตู้ปลาจริงด้วยเฮ้ยตู้ปลาจริง
ขโมย
บอกแค่ว่าผู้ปา
ขโมยขนมขโมยขโมยขนมพี่ๆกินอยู่เลย
ๆตู้ปลาจริงๆ ตู้ปลา
ผมจำได้ นี้
ตู้ปลาจริงๆเอาดิเดายันสถานที่ที่อยู่อ่ะโอ้โห
โอ้โหยอดน่ารักเจีย เอ็นดูจัง
นะฮะ โอ้โหเก่งมากพี่นนท์สุดยอดนะครับผม เป็นคนหนึ่งที่
ก็มีแนะครับพี่น้องครับ
เดาได้ทั้ง
นั่นแน่มีคอมด้วยเป็นไงมาโชว์แล้วโชว์คอมด้วย
member หนูในโชว์ เอส ไอ ไม่พูดนะครับ
นึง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 
อีกขี้ขี้เกียจแกะบ่อย
นึงนะนึงนะ แกมแกมแกมรู้จักเปล่า
น่ารักน่ารักคนเนี้ย
มาได้เปล่าแกม อันเน่อันเน่อันเน่
โอเค เอาถือว่าตอบถูกเนาะ
<laughs>
โอเคโอเคโอเค
คำตอบก็คือเจ้าโมนี่นั่นเองนะครับเป็นสมาชิกรุ่น
อ่า
อ่า
ที่สามเป็นเด็กเออเขาเรียกว่าไงนะเป็น
เด็กแสบเด็กแสบ เด็กแสบ
เป็นมักเน่ตัวน้อยอายุน้อยที่สุดของรุ่นเช่นกันซึ่งความสามารถก็แพรวๆมากๆก็ฝากติดตามน้องด้วยกันใดๆก็คือนี่ก็คือว่าที่คามิคนต่อไปของเรานะครับหลังจากที่เจ้านี่ลงจากตำแหน่งนะจ๊ะ
อ่า ใช่ <laughs> เจ้านี่คือใครฮะ
แบบนี้เลย
เอ่ออาจจะเป็นอาจจะเป็นอาจจะเป็นเหมือนกันกับลุงครับ
เนี่ยที่อยู่ข้างหลังเนี่ย
อ่า
ของผมอ่ะอาจจะเป็นเหมือนกันกับผม
อืม เอาความรู้ว่าเด็กคนนี้น่าจะมีอนาคตที่ไกลมากๆแล้วก็แบกวงได้แน่นอนจริงๆนะร้องก็ดี
โมเน่เป็นโอชิเรียบร้อยแล้ว
เอา
เต้น
โอ
จริง
ก็โคตรเก่งกวนก็
เค
ได้
โคตรกวนสุดยอด
ได้
เอาจริงความสามารถโมเน่นี่คือสุดยอดเอาจริงนะ
อ่าจริงๆอ่าฮะประมาณนั้นเลย
น้องเล็ก ยอด
นี่ไม่ได้อวยไม่ได้อวยนะจริง
น้องเต้นเก่งน้องเต้นเก่งนะยอมรับเนาะ จริง
เออ
ๆไม่
น้องเต้น
ไม่ได้
ได้อวยไม่ได้อวยจริง
เลย
แป๊บนะพี่แป๊บนะพี่เออลุง มันดูปลอมไปเลยอ่ะ
แต่ว่าจะเสียเวลา
ไม่ไม่มันดีเลยเอาใจปะมันดีเลย
โอเคขอบคุณพี่นนท์มากวันนี้ที่ขึ้นมา
ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆขอบคุณที่มาเล่นกิจกรรมด้วยกันครับ
โอ้โห จะเป็นคนหนึ่งที่ตอบถูกและตอบได้ทั้งสถานที่เลย
ไอ้บัวมันต้องไอ้บัวมันต้องนั่งหน้าเครียดขนาดนั้น คุย
โอ้โหนะฮะ
ขอบคุณมากนะครับ
เดี๋ยวนะมีคนชื่อนนท์ซ้ำเหรอ ใช่ไหม
ใช่นั่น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 ดิสสำรองนี่สำรองพี่เองไม่ต้องตก
ไม่กด
อ๋อโอเคโอเค
นั่นสำรอง
อ๋อ
อ๋อ
มา ขอบคุณพี่การมากไว้เจอกัน ไลฟ์ต่อไปนะครับผมถ้ามีถ้ามีเกมอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวมาใจมาแจมกันนะฮะ
เหลืออีกรูปหนึ่งมันเหลืออีกรูปหนึ่ง
อ่าใช่ใช่ใช่
ได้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  ได้
ผมเอา
เหลืออีกรูปหนึ่ง
มีรูปพี่แล้วมีรูปผมอีกอะ <laughs> ยาวๆบอกเลย
ของพี่เหลืออีกรูปนึงจำได้พี่ของพี่จำได้มีอยู่รูปหนึ่ง
มา
ได้ครับ
ขอบคุณพี่ก็ขอบคุณพี่นนท์นะครับผม
อันนี้ก็ขอบคุณพี่นนท์มากครับ
ขอบคุณมากครับเอาไว้มาเล่นกิจกรรมกันอีกนะ
เออ
ขอบคุณมากนะครับ
ครับ
ครับ
ครับผม
มา
เดี๋ยว